นางเกตอุษา ภูอรัญ นาง ก็แปลว่าฉันแต่งงานแล้วนะสิ เฮ้ย ก็หมายความว่า เรา เราสองคน รู้จักกัน ใช่ไหมคะ โอ๊ย
มีอะไร
ฉันฝันร้าย มีเลือดเต็มไปหมดเลย
จิบซะ
ฉันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเราก่อนหน้านั้นเป็นยังไง คุณถึงได้ดูมึนตึงกับฉันแบบนี้ ฉันจะพยายามปรับปรุงตัวใหม่ ทำหน้าที่ภรรยาให้ดีกว่านี้นะคะ
คุณไม่จำเป็นจะต้องปรับปรุงอะไร เพราะผมเป็นแค่น้องชายสามีคุณ ไม่ใช่สามีของคุณ
มิน่าล่ะ ฉันถึงรู้สึกว่าคุณทำตัวแปลกๆอยู่ แต่มันก็อดคิดแบบนั้นไม่ได้นี่นา ก็คุณน่ะเป็นคนเดียวที่มาดูแลฉัน แล้วไหนล่ะคะ สามีของฉัน ฉันอยากเจอสามี
ตอนนี้คุณยังไม่สบายอยู่ รอให้คุณแข็งแรงกว่านี้ ค่อยมาคุยกันเรื่องนี้
นี่คุณตอบไม่ตรงคำถาม ทำท่าเหมือนปิดบังอะไรฉันอยู่ตลอดเวลา
ผมไม่มีอะไรต้องปิดบังคุณ เหตุการณ์ทุกอย่าง คุณเป็นคนเดียวที่รู้ทั้งหมด ผมเองก็อยากรู้คำตอบจากคุณเหมือนกัน
ความทรงจำที่เลือนที่ลางเดินอยู่บนทางเหมือนไม่มีตัวตน
BugAboo อินเตอร์